ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะ บอกวิธีการนำหม้อแปลง ทั้งสองตัวนะครับ มาต่อร่วมกันนะครับ อย่างที่เราเรียกกันว่าการขนานหม้อแปลงหรืออนุกรมหม้อแปลง2ลูกเข้าด้วยกันนะครับ ใน ที่นี้นะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าหม้อแปลงเนี่ย สายไหนนะครับเป็นขดไฟต่ำสายไหนเป็นขดไฟสูงแล้วก็ มีไฟออก เส้นไหนเป็นไฟเท่าไหร่นะครับทั้งด้าน ขดไฟต่ำแล้วก็ขดไฟสูงนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทดลองกันให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับเรามาลองดูที่ขดไฟสูงก่อนนะครับอันนี้ก็คือหม้อแปลงทั้งสองลูกนะครับแล้วก็ นำมา ต่อรวมกัน ด้านขดไฟสูงนะครับให้สังเกตดูว่า สายเนี่ยจะเส้นเล็กกว่านะครับสายจะเส้นเล็กกว่า แต่ด้านที่เป็นขดไฟต่ำเนี่ยสายจะเส้นใหญ่กว่านะครับแล้วก็ เรามาดู ลองดูกันนะครับสายเนี่ย จะมีอยู่4เส้นหรือ 5-6 เส้นก็แล้วแต่นะครับสำหรับขดไฟสูง แต่ เราจะรู้ได้ไงว่า เราจะใช้เส้นไหน เป็นคู่ 220 โวลต์ที่เราจะนำไปใช้นะครับ ให้เรานำมัลติมิเตอร์นะครับ ตั้งไว้ที่ค่าโอห์มนะครับแล้วลอง วัดดูว่า สายเส้นไหนที่มีค่าโอห์มสูงที่สุดนะครับเส้นนั้นถือว่าเป็นเส้นที่ปลอดภัยที่สุดให้นำเส้นนั้นมาใช้เพียง2เส้นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราลองวัดไฟกันดูนะครับ โทษนะเรามาลองวัดค่าโอห์มกันดูนะครับค่าความต้านทานของขดลวด ลองดูนะครับ ผมวัดที่สี ม่วงกับเหลืองก่อนนะครับ ค่าโอห์มจะอยู่ที่1โอห์ม จากนั้นผมลองมาสลับวัดที่เหลืองกับดำ จะอยู่ที่10โอห์มนะครับ จากนั้นเนี่ยลองวัดที่สีขาวกับม่วง จะอยู่ที่1โอห์มนะครับเราลองมาวัดที่สี ดำกับขาวดูนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 12.2 โอห์ม ซึ่ง ค่า 12.2 โอห์มเนี่ยจะสูงที่สุดนะครับ เพราะเมื่อกี้ที่ค่ารองลงมาคือ 10 โอห์มนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ จะรู้แล้วว่า สายที่เราจะนำมาใช้ในขดไฟสูงก็คือสีดำกับสีขาว ซึ่งมีค่าโอห์มสูงที่สุดนะครับ ก็คือ 2 เส้นนี้ ส่วนอีก 2 เส้นก็ไม่ได้ใช้จะตัดทิ้งหรือจะคาไว้ก็แล้วแต่นะครับ หม้อแปลงเนี่ยถ้าเราจะนำมาต่ออนุกรมหรือขนานกันนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะเป็นลูกที่ เหมือนกันหรือยี่ห้อเดียวกันจะดีที่สุดนะครับ จะดีที่สุดนะ ผมบอกไว้งั้นแต่ว่าถ้าต่างยี่ห้อกันได้ไหม ก็ได้แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าหาได้ควรเป็น ลูกที่เหมือนกัน นะครับอันนี้เราก็จะได้คู่สีขาว กับดำนะครับ เป็นขด220ถ้า2ตัวเนี่ยมันยี่ห้อเดียวกันมันเหมือนกัน จะวัดหรือไม่วัดก็ จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือสีขาวกับสีดำ ในการต่อขดไฟสูงเนี่ยไม่ว่าจะต่อแบบอนุกรมหรือขนานก็แล้วแต่นะครับ ให้นำไฟสูงเนี่ยมาต่อรวมกันอย่างเช่น เมื่อกี้เราวัดสีขาวกับดำอีกลูกหนึ่งนะครับ เราก็แยกมาสีขาวดำเหมือนกัน นะครับ ให้เอาสีขาวเนี่ย ก็มาต่อชนขาวเลยนะครับ ต่อแบบขนานไปเลยนะครับ ด้านขดไฟสูง ส่วนสีดำก็ต่อรวมกันสีดำไปเลยนะครับ ขาวไปขาวดำไปดำ ต่อแบบขนานกันไปนะครับ ด้านขดไฟสูง 220 โวลต์ นะครับ คราวนี้เรามาดูด้านขดไฟต่ำบ้าง ว่าขดไฟต่ำเนี่ย เราจะหา ค่าไฟหรือเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรใช้เส้นไหน นะครับ ถ้าเป็นหม้อแปลงของเครื่องสำรองไฟ UPS เนี่ยส่วนใหญ่จะมีสายอยู่2แบบ แบบที่เป็น3เส้น แล้วก็แบบที่เป็น2เส้น ถ้าแบบที่เป็น2เส้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีค่าไฟอยู่ประมาณ0 กับ6โวลต์นะครับ แต่ถ้าเป็น3เส้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีคู่ที่เป็น6โวลต์ นะครับ6โวลต์กับ12โวลต์ ถ้าเป็นคู่6โวลต์เนี่ยเราจะใช้ในระบบ อินเวอร์เตอร์ กับระบบแบตเนี่ย12โวลต์เนี่ยได้ แต่ถ้าเราต้องการใช้อินเวอร์เตอร์ในระบบ24โวลต์นะครับ ก็จะต้องเป็น12 หรือ 13 โวลต์ เราก็ใช้คู่ 12 13 โวลต์ไปนะครับ ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นคู่ 12 โวลต์นะครับเอามาต่อรวมนะครับส่วน 6 โวลต์เราก็จะ พับม้วนเก็บไว้นะครับอันนี้เรามาดูก่อนว่าเราจะหาขดไฟยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าเป็น ขดไฟต่ำเนี่ยมันพันมาไม่กี่รอบเนี่ยเราวัดค่าโอห์มเนี่ย ค่อนข้างจะลำบากหรืออาจจะผิดพลาดได้นะครับแต่วิธีการที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการป้อนแรงดันไฟเนี่ยเข้าไปที่ขดไฟ สูงก่อนนะครับเพื่อจ่าย ไฟเข้าหม้อแปลงจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ไฟทางขดไฟต่ำออกมาเราก็จะวัดโวลต์กันว่า ขดไหนเป็นโวลต์เท่าไหร่นะครับจะมีค่าโวลต์ที่เท่าไหร่นะครับเรามาลองดูกันนะครับ อย่างแรกที่ต้องเตรียมคือ ปลั๊กไฟนะครับที่เราจะต้องเสียบไฟบ้าน เมื่อกี้ผมบอกว่าเราจะใช้สีขาวดำนะครับ เป็นขดไฟสูง ปุ๊บเราก็เอาไฟเข้าที่ สีดำขาวไปเลยนะครับแล้วก็จากนั้น เราก็เสียบปลั๊กไฟ นะครับ มิเตอร์เนี่ยตั้งมาไว้ที่ AC มิเตอร์นะครับ ตอนนี้เราต่อไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว3เส้นเนี่ยจะมีไฟแล้วนะครับของหม้อแปลงลูกนี้ เราลองมาวัดไฟดูนะครับลองเทียบกันดูอันนี้ผมใช้สีเหลืองก่อน สีเหลืองขาว สีเหลืองขาวเนี่ยจะอยู่ที่ 6.24 โวลต์ 25 โวลต์ประมาณนั้นนะครับ เราลองมาใช้สีเหลือง สีเหลืองกับสี ฟ้านะครับก็จะได้ 6.25 โวลต์เหมือนกัน ครับจากนั้นเนี่ย ผมลองย้ายสาย อันนี้เราจะรู้แล้วนะครับว่าสีเหลืองเนี่ยเราวัดเทียบ สายสีขาวหรือสีฟ้าเนี่ยมันก็ได้แค่6โวลต์นะครับ เราลองมาย้ายเส้นดูลอง วัดสีขาว นะครับขาวเทียบกับ น้ำเงิน เราใช้สีขาวเทียบกับน้ำเงินเนี่ยจะสังเกตว่าโวลต์จะอยู่ที่ 12.5 นะครับอันนี้คือเป็นคู่ 12 โวลต์คือสีขาวกับสีฟ้านะครับแต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยเราลองมาจิ้มสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็น 6 โวลต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกดูว่าเราจะใช้โวลต์ไหน นะครับ ในกรณีนี้ผมจะใช้ 12 โวลต์ผมก็ใส่เส้นสีขาว กับสีฟ้าครับ 12 โวลต์ นะครับ อันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเรา จะใช้ขดไฟไหน ส่วนที่ไม่ได้ใช้เราก็ม้วนเก็บไว้ คราวนี้เราลองมาดูวิธีการ อนุกรมหม้อแปลงนะครับ การอนุกรมหม้อแปลงเนี่ยด้านขดไฟต่ำนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็จะได้สายสีขาวกับสีฟ้าแล้ว อีกเส้นหนึ่งก็ไม่ได้ใช้ก็ม้วนเก็บไว้ จะได้ดูง่ายๆครับ อย่างที่ผมบอกนะถ้าให้ชัวร์ควรจะวัดไฟจะชัวร์กว่า เราก็จะได้2อันแล้วนะครับ การอนุกรมเนี่ย นะครับเราจะใช้ มันจะมีขดเข้าขดออกนะครับอย่างเช่นผมจะเอา เส้นสีขาวของหม้อแปลงลูกที่1นะครับ ไปไว้กับเส้นสีฟ้า2เส้นนี้ สีขาวหม้อแปลงลูกที่1ไว้กับเส้นสีฟ้าลูกที่2นะครับเราก็หา connector เชื่อมถึงกันก็ได้ครับ หา connector เชื่อมถึงกันเนี่ยครับ ส่วนขดออกเนี่ย นะครับเราก็จะได้ สีขาวฟ้าของด้านซ้ายและด้านขวาของลูกที่1และลูกที่2ตัวเนี้ยก็จะนำมาใช้ได้นะครับแต่การต่อแบบเนี้ยโวลต์เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเมื่อสักครู่เราวัดได้12 โวลต์นะครับการต่ออนุกรมแบบเนี้ยโวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น24 โวลต์นะครับ อันนี้คือเราต่อเพื่อเอาโวลต์นะครับ24 โวลต์เราก็ไปใช้กับอินเวอร์เตอร์ในระบบ48ได้ครับ แต่ถ้าจะต่อแบบขนานเพื่อเอาแอมป์ ได้ไหมได้นะครับการต่อขนานก็ เอาสายสีขาวนะครับ จ้ำรวมกับสายสีขาวเลยสายสีขาวลูกที่1กับลูกที่2มาจ้ำรวมกัน แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็สายสีน้ำเงิน ลูกที่1กับลูกที่2จ้ำรวมกันแล้วก็นำไปต่อใช้งานได้เลย การต่อในกรณีนี้ก็คือมันจะเป็นการเพิ่มกระแสนะครับเพิ่มแอมป์ให้กับ ตัวหม้อแปลง นะครับ ส่วนด้าน output 220 โวลต์นะครับที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะก็คือนำมาต่อรวมกันนะครับไม่ว่าจะต่อแบบขนานหรืออนุกรมด้านขดไฟสูง ต้องขนานกันเท่านั้นนะครับต่อรวมกันไปเลยนะครับ ตามนั้น ครับเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไฟออกมาทั้ง2ชุดนะครับ อันนี้คู่สีเหลือง คู่สีเหลืองจะได้ไฟออกมา 12 โวลต์นะครับ แล้วก็คู่สีฟ้าขาว จะได้ไฟออกมา 24.9 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออนุกรมแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปต่อทดลองกับอินเวอร์เตอร์ได้ในระบบ 24 โวลต์แล้วก็ 48 โวลต์นะครับ เดี๋ยวรูปแบบก็จะเป็นตามนี้เลย ด้านขดไฟสูงเนี่ยครับอันนี้ถ้าเราจะต่อ test นะก็ต่อเสียบปลั๊กได้เลยนะครับอันนี้ก็ต่อไปใช้งาน ครับ
I'm into you. Now it's time that
ก็จะเป็นตามนี้ครับผม
tell me, how did I ever pass you
ครับถ้าใครสนใจก็เอาไปทำกันได้นะครับรูปแบบก็ตามนี้ทดลองทำตามนี้กันได้ครับผมครับวันนี้สวัสดีครับ
I fall into? You seem so right.